สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวโรงงานไดกิ้นนะครับผม อมตะซิตี้ชลบุรีนะครับผมโรงงานนี้ ผลิตเครื่องปรับอากาศ ภายในบ้านนะครับผม ก็คือจะมีหลายขนาดอยู่แล้วแหละครับของเขา ก็รับสมัครฝ่ายผลิตนะครับผมคุณสมบัติจะเป็นเพศชาย 18-35 ปีส่วนสูง 160 เซนติเมตรขึ้นไป วุฒิการศึกษาม.3 ขึ้นไปสามารถทำ OT และเข้ากะได้ นะครับผม รายได้และสวัสดิการค่าจ้างจะเป็น360 บาทต่อวัน เบี้ยขยันจะเป็น400 500 400 450 500 บาทต่อเดือนตามลำดับขั้นนะครับเบี้ยขยันพิเศษจะเป็น 1,000 บาทต่อ 6 เดือน แล้วก็เบี้ยขยันพิเศษอีกเป็น 1,000 บาทต่อ 1 ปี นะครับผม ค่าเชื่อม10 บาทต่อวันค่าพ่นสี20 บาทต่อวัน ค่ากาวพ่น20 บาทต่อวันค่าอาหาร อาหารนี่ทานฟรีนะครับผมมีรถรับส่งพนักงานนะครับผมสวัสดิการตาม กฎหมายแรงงาน มีสิทธิ์ปรับบรรจุเป็นพนักงานประจำ แต่ต้องตามเงื่อนไขของบริษัทนะครับผม ส่วนรายได้ อันนี้เดี๋ยวผมมาบอกอีกทีหนึ่ง ขอดูเราไปที่สายรถรับส่งกันเนาะสายรถรับส่งจะมีสายหนองมนเซ็นทรัลชลบุรีสายบางทราย สะพานลอยหน้าอมตะ ปากทางบ้านเก่าตลาดวัดศรีและก็แยกเสรีภาพนะครับผม ส่วนโรงงานไดกิ้นเนี่ยจะเป็นโรงงานอันดับต้นๆเลยนะของอมตะนะครับผมก็คือโบนัส เงิน OT ก็คือค่อนข้างจะ ดีมากนะครับผม ส่วนเงินโบนัสเนี่ยได้ทั้งประจำได้ทั้งซับเลยนะเขาให้ทั้งประจำทั้งซับครับผม แต่ถ้าใครเป็นประจำก็ จะดีเข้าไปใหญ่เลยนะครับผม เงินผมเคยเจอพี่คนนึงแกบอกว่าเงินเดือนหนึ่งแกไม่ต้องเก็บเลย แกรอเอาโบนัสอย่างเดียวรอเอาโบนัสปลายปีแบบนี้ก็มีนะครับผม ซึ่งทางโรงงานไดกิ้นเนี่ยเป็นของโรงงานของญี่ปุ่นนะครับผม ภายในก็โรงงานญี่ปุ่นก็พอจะรู้ๆกันอยู่ครับโรงงานก็จะสะอาดสะอ้านภายในจะเป็นแอร์นะครับผม ถ้าจุดนั้นมันร้อนเขาก็จะเอาพัดลมมาเสริมให้ นะครับผมส่วนเครื่องจักรก็ของเขาจะเป็นระบบออโต้เนาะ แล้วก็ทำเสร็จเราก็วางไว้จะมีสายพานไหลมา เราก็ยืนแล้วก็รอรับตามจุดของเรา งานก็จะไหลมาตามสายพานนะครับผม หน้างานเป็นยังไงนะครับผม โรงงานไดกิ้นจะเป็นงานที่ทำแอร์ทั้งตัวเลยนะครับผมทั้งคอมเพรสเซอร์ทั้งตัวไอแอร์ทั้งตัวคอยล์เย็นนะครับผม โดยใช้สายพานลำเลียงนี่ไงจาก process หนึ่งไปยัง process หนึ่งนะครับผม คนที่ทำงานจะยืนอยู่ประจำจุดที่กำหนดไว้ และจะมีงานไหลมาตามสายพานเราก็คอยประกอบ ตามหน้างานที่เขากำหนดไว้ก็คือจุดนี้ประกอบ 4 ชิ้น เราก็ประกอบ 1 2 3 4 แล้วก็ไหลไปตามให้แล้วก็ไหลให้เพื่อน ส่วนของอีกคนนึงก็ยิงน็อต 10 จุด เราก็ยิงน็อตไป 10 จุด ก็จะประมาณนี้ครับผมมีอะไรอีกบ้าง ซึ่งงานเนี่ยค่อนข้างจะไวเหมือนกันนะครับ ใจอะต้องสู้ระดับหนึ่งเลยประมาณ 70-80% เขาบอกว่างานค่อนข้างจะหนักเหมือนกัน แต่ผลตอบแทนเขาก็แบบให้กับเราเต็มที่เหมือนกันนะครับผมเวลาน้อย พักเบรกน้อย ก็คือไอ้10 นาทีของเขาอ่ะ มันต้องเข้าทีหลังไอออกก่อน ออกทีหลังนี่ เที่ยงสมมุติเบรกเที่ยงตรงถึงเที่ยง10 นาทีเนาะสมมุติเนาะเราก็ต้องออกสักประมาณสักให้มันเที่ยงตรงก่อนอะแล้วเราค่อยออกให้มันตองก่อนอะให้มันเวลามันออดก่อนอะแล้วพอเวลาเรากลับมาทำงานเราก็ต้องกลับมาก่อนเวลาออดนะครับผม จะได้ไม่มีปัญหาเนาะอย่างนั้นนะครับ ญี่ปุ่นจะเป็นอย่างนั้นไปโดยคนที่เป็นซับและเป็นประจำเนี่ยชุดก็จะเหมือนกันเป็นชุดสีเทาอ่ะแขนยาวนะครับผมแต่ประจำก็จะมีถ้าใครเป็นประจำก็จะเป็นปกฟ้าอยู่หลังอยู่ไหล่อยู่ไหล่นะครับผมส่วนเป็นใครเป็น
ซับคอนแทรค
เทาล้วนเลยนะครับผม แล้วก็อย่างที่กล่าวข้างต้นไว้ก็คือจะได้ทั้งโบนัสได้ทั้งซับได้ทั้งประจำส่วนประจำก็จะเอาเงินเดือนมาคูณ ส่วนซับก็จะเสียเปรียบนิดนึงก็จะได้เป็นรายวันและเอามาคูณเงินเดือน อยู่ไดกิ้นเขา 5-6 เดือนตลอดทุกปีแล้วครับผม ก็ส่วนข้อมูลค่าแรงข้อมูลอะไรผมเอามาจากซับของ LPS นะครับผมขออนุญาตด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่เข้าใจหรือยังงงๆอยู่ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกับผมได้ เดี๋ยวผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับพี่ๆน้องๆท่านใดที่กำลังหางานกำลังจะย้ายงานเข้ามาดูคลิปของกระผมได้ สุดท้ายนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ